ยอซองอสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะพา เอฟ ซี ทุกคนนะคะไปขุด จิ้งหรีดนะคะแล้วก็นำมาทำน้ำพริก แบบคนบนดอยนะคะป่าเดี๋ยวเราไปหาจิ้งหรีดด้วยกันเลยค่ะ ค่ะบริเวณไหนนะคะที่เราสังเกตว่า ลักษณะดินของเขานะคะก็คือว่าจะมีดินนะคะที่ตัวจิ้งหรีดนะคะเอาออกมานะก็คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่อนๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือเป็นดินที่เขาใช้ในการปิด ปักรูนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีขี้นะคะ อันนี้ ดำๆนี้นะคะก็จะเป็นขี้ของจิ้งหรีดเลยนะคะ อันนี้ใช่หมดเลยนะคะรูนี้รับรองว่ามีจิ้งหรีดแน่นอนนะคะถ้ามีลักษณะดินแบบนี้นะเดี๋ยวอันนี้หนูจะจะทำให้ดูนะคะ อันนี้คือเขาปิดปัก อ่าหลุมของเขาเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ก็รูของเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นรูของเขาเลยนะคะนี่ อันนี้นะเมื่อกี้ที่ล้วงให้ดูนะคะนี่เป็นรูแน่นอนนะคะ ถ้า อยากได้ตัวจิ้งหรีดจริงๆนะคะเราต้องใช้จอบนะคะ ขุดนะถึงจะได้นะนี่ โอ้เขาโผล่ออกมาแล้ว เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ย โอเคดูสิหนูเอามือไปล้วงแล้วหัวเขาก็โผล่ออกมาแล้วนะแสดงว่ารูรูหนึ่งนะคะ ก็ปกติเนี่ยถ้ารูที่เป็นรูหลักของเขาเลยก็เป็นรูนี้นะคะรูข้างๆตรงนี้ปกตินะคะรูจิ้งหรีดจะมีสองรูเนาะ อันนี้ก็คือเอาไว้เผื่อถ้าสมมุติว่าเปียกน้ำนะคะหรือว่าโดนน้ำเข้าไปเยอะๆเนี่ยตัวจิ้งจิ้งจิ้งหรีดนะคะก็จะมา หลบบริเวณหลุมนี้นะคะที่เมื่อกี้ให้ เอฟ ซี ดูนะแล้วก็มันโผล่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้จอบขูดนะคะ ว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนนะ อันนี้มันก็จะทะลุเข้าหากันเลยนะคะสองหลุมนี้นะ เนี่ยเนี่ย อ้าว ถ้าอยากจะได้ตัวจริงๆต้องใช้จอบขูดนะคะ มาเดี๋ยวเรามาขุดด้วยกันนะว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน อันนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะลองขุดให้ทุกคนดูนะคะซึ่งก็เป็น หลุมนะคะที่เมื่อกี้หนูเอามือแหย่ให้ทุกคนดูนะคะว่ามี ตัวจิ้งหรีดจริงๆแล้วก็จิ้งหรีดก็โผล่ออกมาด้วยนะคะ ก็ขุดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ลึกนะ แต่ว่า อย่าให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่า เวลาจิ้งหรีดนะคะเขามีเขาอยู่ในหลุมแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ใบไม้นะคะ ที่เขาขนมาแล้วก็ นำมา ไว้ใน รูของเขานะเนี่ย เดี๋ยวจะเขี่ยให้ดูเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะคะ เพื่อเป็นอาหารเนาะของจิ้งหรีดนะคะนี่ แบบนี้เลยนะคะ เขาจะมีอาหารนี่ แบบนี้นะคะนี่หนูไม่ได้เอาใส่นะมันจะเป็นอาหารของจิ้งหรีดจริงๆเลยนะคะก็จะมีทั้ง ใบไม้นะคะที่แห้งๆแล้วก็ ก้าน ของต้นหญ้านะคะที่มันสดๆนะคะอันนี้ตัวก็ไม่น่าจะอยู่ลึกเนี่ยเอามาเอาโผล่มา กี่ รอบก็ยังมีอาหารนะคะที่จิ้งหรีดโขนไว้ในหลุมนะคะเดี๋ยวเราจะมาขุดต่อนะว่า ตัวของมันเนี่ยมันจะ ใหญ่ไหมนะคะ บริเวณนี้น่าจะมีสองหลุมนะ มีหลุมนี้แล้วก็ หลุมเดี๋ยวนะหลุมนี้ด้วยนะคะ หลุมนี้เขาก็มีอาหารเหมือนกันเนาะอาหารของเขาก็ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง น่าจะอยู่ใกล้ๆเนี่ย หลุมนี้นะ ก็มีอาหารของเขาอยู่ด้านในด้วยเดี๋ยวหนูจะขุด ลึกๆไปให้ทุกคนดูนะคะแล้วเราก็มาขุดด้วยกันเนาะว่า วันนี้มันจะได้กี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาขุดต่อนะคะ ขุดต่อนะ ที่จริงก็น่าจะอยู่แบบใกล้ๆแล้วนะหนูว่าไม่ไกลละ ไม่น่าจะอยู่ไกลนะ เจอแล้วนะคะ นี่ เจอแล้ว หนึ่งตัวได้แล้วนะคะนี่ นี่นะคะหนึ่งตัวนะคะ มันน่าจะมีหลุมอื่นอยู่ด้วยนะคะ ได้แล้วหนึ่งตัวนะนี่ เป็นจิ้งหรีดเลยนะคะนี่ ในหลุมนี้นะคะที่หนูขุดนะ หนูคิดว่าน่าจะมี หลาย หลายตัวนะคะเยอะด้วยนะ ได้แล้วหนึ่งตัวนะ นี่ได้แล้วอีกตัวหนึ่ง ใกล้ๆละ นี่โอ้ย อันนี้ ตัวที่สองแล้วนะคะในหลุมนี้นะมีสองตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขุดเรื่อยๆนะคะว่าในหลุม ที่เมื่อกี้ให้ดูนะคะมันจะมีกี่ตัวนะคะ เจออีกแล้วนะคะนี่ มีอีกตัวแล้ว สามตัวโอ้ย มันกระโดดไป สามตัวแล้วนะคะในหลุมนี้นะคะ มีสามตัวแล้วนะโอ้ยไม่ใช่ในนี้ก็ยังมีอีก เออไม่ใช่ไม่มีละ มันก็มีแค่ สามตัวเนาะ สามตัวนะคะ ไม่ใช่สิตรงนี้ยังมีอีกนะ เดี๋ยวนะ เก็บไว้ก่อน สี่ตัว นี่ ตัวที่สี่แล้วนะ ต่อไปอาจจะมีตัวที่ห้าด้วย เห็นมีหลุมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะขุดเรื่อยๆนะเอาไว้ก่อน มีแค่สี่ตัวนะคะในหลุมนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะขุดเรื่อยๆนะ ว่ามันมีอีกไหม อันนี้ไม่มีแล้วนะคะ เวลาที่เรา ไปขุดจิ้งหรีดในสภาพแบบนี้นะคะ เราขุดเสร็จนะคะที่สำคัญเลย เราต้องปิด บริเวณพื้นที่ที่เราขุดด้วยนะคะ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวคน เขาเดินมาแล้วเขาก็จะ เหยียบ แล้วก็มันจะล้มลงนะคะ ปิด บริเวณที่เราขุดด้วยนะคะ ให้มันเรียบร้อยนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปขุดที่อื่นต่อนะคะ สี่ตัวนะนี่ มีหนึ่งตัวใหญ่ๆนะคะแล้วก็ มีสามตัวใหญ่ แล้วก็หนึ่งตัวเล็กๆนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะต้องหาใบไม้ใบหญ้าไว้ด้านบนนะคะแล้วก็ให้เขาได้ กินนะคะใบไม้ใบหญ้านะ หรือว่าไม่งั้นคือเดี๋ยวมันจะกระโดดดูสิมันจะกระโดดออกมาแล้วมันจะหนีนะคะนี่ เขาสามารถกระโดดได้นะคะนี่เดี๋ยวเราต้องเอาใบไม้มา ไว้ด้านบนนะคะสำหรับให้เป็นอาหารของเขา แล้วก็เขาจะได้ไม่ต้องกระโดดหนีนะคะ นี่ดูซิเขากระโดดเก่งมากเลยนะคะอันนี้ถ้าไม่เอาใบไม้มาปิดนี่แป๊บเดียวนี่หายไปหมดแน่นอนเลยนะคะ ค่ะนี่นะเดี๋ยวหนูจะเอามาใส่ไว้ ข้างในนี้นะคะเพื่อให้เวลาเขาหิวเขาจะได้กินแล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะได้ไม่ต้องกระโดดหนีนะคะนี่ เอาไว้แบบนี้ เพื่อเป็นอาหารให้เขาได้กินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะเป็นที่ให้เขาได้หลบด้วยเนาะ เขาจะได้ไม่ต้องกระโดดหนีนะคะ จะ ขุดเรื่อยๆนะคะว่า มันจะได้เยอะขนาดไหนนะวันนี้นะ โอ้ย ไปหน่อยไม่งั้น โดนถังแตกเลย นี่ ได้ตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ อันนี้ ถ้าเป็นตัวใหญ่ที่สุดเนี่ย เขาจะมีปีก อะไรประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะนี่ ตัวนี้คือตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ ที่เราขุดมาแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวเก็บก่อน คราวนี้นะคะเราก็ขุดมาได้สัก แป๊บหนึ่งแล้วนะคะก็ ถือว่าเยอะไหมก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ มีทั้งตัวที่เล็กๆแล้วก็ตัวกลางตัวแบบไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ไซส์ใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะอันนี้คือไซส์ใหญ่สุดเลย ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยเขาจะมีปีกนะคะมีปีกแล้วก็เขาก็สามารถบินได้ด้วยนะคะแบบนี้นะตัวนี้บินได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งตัวเล็กๆแล้วก็ตัวใหญ่ๆด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จิ้งหรีดนะคะทั้งหมดนะคะนี่ที่หนู ไปขุดมาในวันนี้นะคะก็ถามว่าได้เยอะไหมนะคะ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ เอาแมงจิ้งหรีดนะคะที่เราไปขุดด้วยกันนะคะ เอามาทำความสะอาดนะอันนี้คือ ตัวที่เขาใหญ่แล้วนะคะเขาจะมีปีกเนาะถ้าเราเวลาเราจะทำนำไปทำกับข้าวกินเนี่ยเราต้องทำความสะอาดเขาก่อนนะคะโดย การดึงปีกออกนะคะ ดึงปีกออกนะแล้วก็เอา ไส้ออกด้วยนะคะอันนี้จะเป็นไส้นะ แบบนี้เลย แล้วก็เอาส่วนนี้ออกด้วยนะคะ อันนี้เอาออกแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยนำไปทำความสะอาดนะคะ
ผมก็จะมาทอดจิ้งหรีดนะครับ เตรียมน้ำมันก่อนนะครับ ใส่เลยนะครับ แล้วก็รอด้วยนะครับ
รอให้น้ำมันร้อนๆก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้จิ้งหรีดนะ
ได้ได้เออแปดสิบตัวไม่ไม่ใช่ ได้สามสิบตัวใช่ครับ
สามสิบตัว ร้อนก็เอาไปทอดเลย
แล้วก็จะเตรียมอันนี้ด้วย
เตียง สลิด
แค่หน่อยนิดนึง
อ่าลดแก๊สลงอ่า
ลดกันลง
ไปไปคนด้วยนะคะคนที่
แต่ต้องใช้แก๊สไม่แรงนะครับ
ไม่ต้องใช้แก๊สแรงเกินไปเนาะ
นะครับเดี๋ยวมันจะไหม้
อืมเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ
ได้กลิ่นหอมด้วยครับ
อ่าเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราต้องเอาทอดให้มันกรอบๆเนาะ
ใช่ครับ เริ่มมีกลิ่นเข้าจมูกแล้วครับ
อ่าเริ่มมีกลิ่นเข้าจมูก
เอาไว้ในจานเลย
สุกแล้วเนาะ
ใช่ครับ
สุกแล้วก็กรอบมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราก็ทอดจิ้งหรีดให้ เอฟ ซี ทุกคนดูแล้วนะคะ จริงๆแล้วจิ้งหรีดนี่เราสามารถนำไปทำเป็นแกงก็ได้นะคะ ทำเป็นน้ำพริกจิ้งหรีดก็ได้ หรือว่าเราจะทอดกรอบๆแล้วก็กินแบบนี้ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเรา ผมจะตามน้ำพริกจิ้งหรีดนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ตามพริกก่อนนะครับ
ผมจะตามแบบง่ายๆเนาะ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่จิ้งหรีด
อ่าต้องตามพริกให้ละเอียดก่อนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วค่อยตามด้วยจิ้งหรีดนะคะ
หลีด แต่ว่าผมไม่เคยกินอาหารแบบนี้มาก่อนนะครับ
ปกตินี่ผมชอบกินแบบทอดกรอบๆอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้พริกละเอียดหรือยังครับ
ละเอียดแล้วครับ
พริกละเอียดแล้วเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่อะไรนะ
ใส่จิ้งหรีด
อ่าใส่จิ้งหรีดลงไปเลย ใส่ทั้งหมดเลยครับ
แต่ว่าต้องตามเบาๆด้วยนะครับ
อ่าใส่ทั้งหมดเลย ใส่จิ้งหรีดทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวค่อยตำนะคะค่อยๆตำไปเนาะ
ก็ตำเบาๆเลยนะครับ
อืมตำค่อยๆตำนะคะถ้าตำแรงเดี๋ยว จิ้งหรีดจะกระเด็นเนาะ
จะกระเด็น ใช่ครับ ตอนเด็กๆนี่ผมชอบขุดมากเลยครับ ตอนเด็กๆนะครับเพราะที่นี่นี่มันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ
แต่วันนี้ผมไม่ได้ขุดเนาะ อืมมันไม่ค่อยมี
มันมีแต่พวกตัวเล็กๆนะครับ ที่นี่ ตรงที่ แต่ว่าผมก็จะใส่ไว้ในในจานเลยนะครับ
ใส่ไว้ในถ้วยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าผมก็ได้น้ำพริก จิ้นหรีดแล้วนะคะ
หลี
อ่า
ถ้ามีเยอะๆนี่เราก็จะเอามาทอดนะครับ
อืมได้เยอะๆก็จะมาทอดเหมือนกัน
นี่นะครับผมได้ทำน้ำพริกจิ้งหรีดแล้วนะครับ แต่ว่า เราค่อยไปเจอในคลิปต่อๆไปครับ ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนครับ